สวัสดีครับเป้รถสวยเพชรยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตนะครับโซนรถตู้นะครับของเพชรยนต์นะประมาณเจ็ดสิบคันเอาตัวอย่างให้ดูประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันนะครับเป็นรถตู้หน้ายาวหน้าสั้นหน้าเดิมเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีให้ครบหมดแล้วก็มีเวนจูรี่นะครับเชื้อเพลิงตัวเบนซินที่เอาไปติดแก๊สได้นะครับคันนี้หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับที่เพชรยนต์นะว่ามีรถตู้คันไหนบ้างสวยน่าสนใจนะครับทุกคันเลยบอกเลยว่าเป้คัดรถมาให้แล้วนะครับ โซนนี้เรียกว่าโซน C นะครับโซน C ของเพชรยนต์นะครับคือเป็นโซนด้านหลังนะครับของสาขาหนึ่งนะครับจะมีรถที่เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับอย่างคันนี้เป็นจูลี่นะครับรถตู้นะ เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับตัว G นะไมล์แสนหกนะครับ เกียร์ออโต้นะครับประตูไฟฟ้าประตูเปิดได้สองฝั่งนะครับปีสิบแปดไมล์แสนหกหมื่นราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะ อ่ะ เปิดให้ดูนะครับเป็นเบาะหนังด้านในนะครับนี่สามแถวแบบนี้นะครับเบาะสามแถวเบาะคู่หน้าสไลด์คู่หน้าหลังได้นะครับเกียร์ออโต้นะครับอ่าอันนี้เป็นโซนรถตู้นะครับรถตู้นะ อ่าแล้วก็มีพวกตัวที่เป็นตัวเกียร์ manual ก็มีนะครับนี่อย่างคันนี้หน้าโฉมหน้าเดิมนะครับโฉมหน้าเดิมนะครับ ปีสิบเก้าไมล์แสนหกแปดแสนสองหมื่นเก้าคันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual เดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะ ราคาเหมือนเกียร์ออโต้ อ่าเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่ เกียร์ออโต้นะครับอ่ามีจอแตกนิดนึงนะครับนี่เกียร์ออโต้นะรถเข้าใหม่นะครับ อ่ะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับสามแถวเป็นเบาะแบบหุ่นยนต์นะครับนี่อ่า เบาะหนังนะครับสามแถวทำ built-in ด้านในมาใหม่เครื่องเสียงติดมาพร้อมเรียบร้อยนะครับมีจอให้พร้อมนะครับมีจอให้พร้อมนะครับคันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ สภาพนี้นะมีปลั๊ก เอ ซี ให้ด้วยนะครับหนึ่งจุดพร้อม fast charge นะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ ขอดูด้านหลังหน่อยว่ามีกล้องไหม ด้านหลังไม่มีกล้องนะแต่มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้สี่จุดนะคันนี้นะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับเกียร์ออโต้ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ชอบจัดได้เลยนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยสภาพสวยเลยนะครับ แปดแสนสองหมื่น แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้านะไมล์แสนหกนะครับรถปีสิบเก้า กันศาสตร์ติดมาให้พร้อมแบบนี้นะครับรถตู้นะครับอ่ามาดูคันต่อไป เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน คอมพิวเตอร์เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับปีสิบแปดนะครับปีสิบแปดกระจกด้านซ้ายสไลด์แค่บานเดียวด้านหน้าของเดิมนะครับตัวนี้แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับแต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยคันนี้ทะเบียนเจ็ดเจ็ดสี่ห้ามาดูกันนะครับจดป้ายเหลืองป้ายฟ้าได้หมดนะครับเอาไปใช้งานนะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual นะครับ built-in ด้านในมานะครับป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่นะครับนี่ป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เลย คันนี้ไมล์หนึ่งแสนโลเท่านั้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ built-in ด้านในมาแล้วเรียบร้อยมีเครื่องเสียงพร้อมจอมีให้ครบร้องคาราโอคาราโอเกะได้สบายเครื่องเสียงติดมาพร้อมครบนะครับคันนี้เรียกว่าสวยเลยนะครับแต่เกียร์ manual อ่า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดนะครับแล้วก็มีปีสิบเจ็ดคันหนึ่งที่เป็นเกียร์ manual แต่ง วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับสนใจทักมาได้นะครับแล้วก็คันด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวรถที่แต่งทรงแม็กมาให้คันหนึ่งเข้ามาพร้อมกันทะเบียนสี่สามหกหกคันนี้นะครับ ทะเบียนสี่สามหกหกนะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสิบแปด ไมล์เก้าหมื่นโลคุยไมล์น้อยนะ อันนี้ไมล์น้อยนะครับอันนี้นะนะอันนี้ ถ้าใครหาไมล์น้อยผมแนะนำคันนี้นะครับเบาะหนังด้วยขอดูนิดนึงด้านในเป็นยังไงนะครับพาดูเลยนะครับเดินดูกันสดๆเลยเบาะหนังสีเทานะครับเกียร์ออโต้นะ built-in ด้านในมาใหม่นะครับครบเลยนะครับแต่งมาเรียบร้อยด้านในดีไซน์มาใหม่สวยหรูแอร์ด้านหลังเป็น microbus สี่จุดเลย เบาะหนังสามแถวนะครับ คู่หน้านะครับมีแอร์ให้ครบเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับมีจงมีจอให้ครบเครื่องเสียงไพโอเนียนะครับ สวยนะครับสวยเลยปีสิบแปด ปีสิบแปดนะครับเกียร์ออโต้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน มีให้เลือกอยู่ สี่ห้า คันนะครับถ้าชอบก็จัดได้เลยรถตู้สวยๆนะครับสนใจโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับเป้รถสวยเพชรยนต์นะครับอ่ะคราวนี้มาดูนะครับ หน้ายาวบ้างนะครับหน้ายาวหน้ายอดฮิตปัจจุบันเลยนะครับหลายคนชอบนะครับ มาเลยนะครับซื้อแล้วได้รถเลยนะครับราคาทั้งสามคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาททุกคันนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาททุกคันเลยอ่ะมาดูกันหน้ายาวจะเป็นหน้าที่เครื่องอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับขับขี่นะครับภายในห้องโดยสารเงียบนะครับแล้วกว้างใหญ่สูงโปร่งแบบนี้เลยนะครับตัวรถนะครับไฟหน้า multi นะครับกระจังหน้าโครเมียมพร้อมกับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยสามคันนี้ราคาเท่ากันหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไมล์แสนเจ็ดไมล์แสนเท่าไหร่ไมล์แสนแปดแล้วก็ไมล์แสนห้า อ่ะอันนี้ไมล์แสนห้านะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทมีกล้องหน้ามีกล้องหลังให้พร้อมนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในนะครับรถปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้านะ ขอดูด้านในหน่อยนะครับอ่าด้านใน built-in มาใหม่นะครับ built-in เบาะเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช่เบาะผ้านะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสามแถวนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับคันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับได้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะ อ่าสภาพพร้อมใช้นะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่เลยสภาพใสใหม่กริบนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็แล้วก็มีนะครับสวยๆน่าสนใจนะครับราคานะครับประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับนี่มีให้เลือกนะไมล์แปดหมื่นปีสิบเจ็ดนะครับเกียร์ manual แบบนี้นะครับปีสิบเจ็ดเกียร์ manual นะครับเป้มีให้เหมือนกันนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนถูกๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับนี่มีให้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้นะครับรถตู้นะวิ่งงวิ่งงานสบายนะครับเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual หลายคนถ้าถ้าจริงๆแล้วเกียร์ manual มันประหยัดกว่านะ อ่ะเบาะนะครับนี่เบาะสี่แถวนะครับเบาะสี่แถวนะ เบาะสี่แถวเกียร์ manual นะครับอ่าไอเดียสวยสภาพรถสวยเดิมกริบเลยนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับแล้วก็มีพวกไมล์ประมาณ อันนี้ไมล์ประมาณแสนต้นๆนะไมล์แสนสองหมื่นแปดแสนสี่หมื่นเก้าปีสิบเก้านะครับเกียร์ออโต้แต่งทรงลงแบ่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับมีให้นะครับรถตู้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกสักสองคันที่เป็นเกียร์ manual ปีสิบเจ็ดนะครับเจ็ดแสนสามหมื่นเก้านะครับเจ็ดแสนสองหมื่นเก้านะครับแปดแสนสองหมื่นเก้าเนี่ยปีสิบแปดเนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่คันนี้เกียร์ออโต้นะอ่าสวยๆเลยนะครับรถตู้ทุกคันเกรด เอ ทุกคันไม่มีชนหนักกับต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ไมล์สองแสนไมล์ไมล์แก่หน่อยนะครับไมล์แก่ขอดูด้านในนะครับ ไมล์แก่นะครับเบาะหนังนะ อ่าได้เบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ แอร์ ด้านหลังเนี่ยทำเรื่องของเครื่องเสียงมาให้ครบเลยเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ราคาถูกนะอ่า รถมันเครื่องทนอยู่แล้ววิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับด้านหน้ามีจอมีเครื่องเสียงให้ครบเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นของรถอ่ารถหน่วยงานจาก True Leasing นะครับอ่ารถเช่านะครับ คอมพิวเตอร์ข้าง สามจุดศูนย์ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบเก้า อ่า อันนี้ก็ถูกนะครับถูกนะ เราชอบจัดได้เลยนะครับแบบนี้รถตู้นะครับ แล้วเกียร์ manual ปีสิบเจ็ด คันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับเบาะผ้าสี่แถวนะครับ ไม้หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับมีให้เลือกนะสนใจรถตู้คันไหนติดต่อมาหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับโดยตรงเลยนะครับเป้เพชรยนต์นะ ติดต่อมาโดยตรงเลยนะครับมีโปรดีให้ทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาอัปเดตโซนกระบะบ้างนะครับพรุ่งนี้จะพาอัปเดตโซนกระบะนะเดี๋ยวพาพรุ่งกดติดตามไว้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับพรุ่งนี้นะ วันนี้ขออัปเดตโซนนะครับนี่โซนรถตู้ตรงนี้ก่อนนี่แค่ตัวอย่างนะครับมีเลือกอีกเยอะเลยสนใจคันไหนนะครับ add ไลน์มาโทรมานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์มาได้เลยนะครับ อยากได้รถสวยของเพชรยนต์นะครับติดตามช่องเป้ไว้ไม่พลาดแน่นอนครับผมคัดรถสวยให้ทุกคันนะครับ คัดรถสวยให้ทุกคันเลยนะครับวันนี้นะครับมารู้จักกันนะครับบางคนไม่รู้จักเนาะก็เราอยู่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับขายมายี่สิบสี่ปีเราได้รางวัลนะครับวันอ่าวันแชมเปี้ยนนะครับของของอ่าธนาคารธนชาติเนาะรถยนต์ใจนะครับ เราขายรถเกรด เอ นะครับเราได้รับรางวัลนะครับบอกเลยว่ารถสวยทุกคันนะครับแบบนี้ใครอยากได้รถตู้คันไหนหน้ายาวหน้าสั้นหน้าเดิมมีทั้งหมดเกียร์โต้เกียร์ manual ครบๆที่นี่จบๆนะครับมาได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ วันนี้ก็เห็นไอเดียรอบๆก่อนเลยนะครับว่ารถเยอะแค่ไหนนะครับ